ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แน่นอนว่าผมกำลังจะมาป้ายยานะฮะเมาส์ปากการุ่นใหม่ของ XP Pen นั่นก็คือรุ่น Deco Pro MW Gen สอง นะครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ลองสัมผัสเจ้านี่เป็นครั้งแรก เพราะเขาบอกว่าเมาส์ปากการุ่นใหม่นะครับ เอ็กซ์ ทรี Pro เนี่ยรองรับระดับแรงกดได้สูงกว่าเดิมถึง สอง เท่าเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา unbox ดูของข้างในกันก่อนนะครับของที่ให้มานะครับแน่นอนก็จะมี drawing tablet นะฮะก็คือแผ่นรองวาด แล้วก็มี wireless shortcut remote อันนี้เจ๋งสุดๆ pen case นะครับด้านในประกอบด้วยหัวเมาส์ปากกา สอง แบบนะครับคือแบบมาตรฐานและก็แบบสักหลาดนะครับรวมถึงมี Bluetooth receiver อยู่ด้านในด้วย ต่อมาก็เป็นถุงมือนะครับเลือกใส่ได้ตามถนัดเลย ถ้าเกิดไม่อยากให้มือมันฝืดนะครับก็สวมไว้ก็ดี และสุดท้ายเป็น ยู เอส บี สอง เส้นนะครับที่แถมมาให้รองรับการใช้งานเต็มระบบ เห็นเขาบอกว่าเมาส์ปากกา เอ็กซ์ ทรี Pro เนี่ยเจ๋งจัดๆนะเดี๋ยวผมมาลองใช้ให้ดูกันเลยดีกว่าว่ามันต่างกันขนาดไหน เอาละครับหลังจากที่ผม set up เมาส์ปากกานะครับ xp pen deco Pro MW Gen สอง นะฮะเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้ชื่อยาวมาก สิ่งแรกที่เราจะมาทดสอบกันก็คือปากกา เอ็กซ์ ทรี Pro ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถรับแรงกดได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ระดับ โอ้โห แล้วเขาบอกว่า xp pen นะครับเป็นเจ้าแรกนะที่สามารถสร้างเมาส์ปากกาที่รองรับความละเอียดนะฮะแรงกดได้ถึงขนาดนี้นะครับ คือของเดิม Deco L Wireless นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันรองรับแค่ แปดพัน ประมาณ แปดพันสองร้อย อะ แปดพันสองร้อย เกือบๆ อันเนี้ยถือว่าแทบจะ สอง เท่าจากของเดิม เดี๋ยวผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาวาดรูปนะครับ โดยใช้ Deco Pro MW ตัวนี้นะครับ กับเมาส์ปากกา เอ็กซ์ ทรี Pro อ่ารูปภาพร่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยคือรูปที่ผมเนี่ยใช้ตัวเก่านะฮะร่างขึ้นมาก็คือ Deco L Wireless ที่ผมมีอยู่ อันเนี้ยอันนี้ใช้ตัวเก่าร่างขึ้นมาเลยตัวเนี้ยพอผมร่างตัวนี้มาด้วยเมาส์ปากการุ่นเดิมเนี่ยผมยังจำความรู้สึกในการใช้ปากกา เอ็กซ์ ทรี ของเขาได้นะฮะกับของรุ่น Deco L Wireless นะ แต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ เอ็กซ์ ทรี Pro ดู เรามาลองสร้างรูปใหม่เลยแล้วกัน เรามาลองเริ่มกับจากขีดขีดเขียนแบบ basic basic เลยอะ่ะ แล้วโปรแกรมที่ผมใช้ test ก็คือ Clip Studio นะครับผม อุ้ยทำไมมันเส้นเล็กจัง เดี๋ยวนะ เมาส์แปดสิบ แปดสิบ พิกเซลเหรอ เฮ้ย คุณผู้ชมลองดูนะ การรับแรงกดเนี่ยมันต่างกันตรงนี้ฮะ นี่สำหรับตอนนี้นะ ผมเลือกใช้เมาส์ปากกาที่ สามสิบ พิกเซลใช่ไหมครับ ความความหนาของเส้นนะ นี่ลองดู นี่ผมลาก ลากด้วยด้วยน้ำหนักมือที่เบาๆนะฮะ แต่เนี้ยจะลากให้หนักขึ้น อ่า อันนี้คือ สามสิบ แต่ผมจะใช้ แปดสิบ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะลองลากดูแถวล่างนี้ ซูมเข้าไปหน่อย อ่า ฟืด คุณดูความแตกต่างดิ มันแทบจะแบบ นี่คือ แปดสิบ นะ แปดสิบ อ่ะ ลองลากข้างๆ สามสิบ เลย นี่ มันแทบจะแบบเท่ากันเลย หนากันหนากว่ากันนิดเดียว นี่จะลากให้บางงี้ก็ได้ คือความ sensitive ในการแบบรับน้ำหนักมือคือแบบมันสามารถรองรับเส้นที่มันละเอียดมากๆได้ขนาดนี้เลยนะฮะ นี่คือความต่างนะ ผมบอกเลยว่า Deco L Wireless เนี่ยไม่สามารถทำขนาดนี้ได้นะ เพราะว่าอันนี้มันเวอร์จริงๆ แล้วเดี๋ยวนี่ อันนี้คือเส้นหนาของ สามสิบ พิกเซลใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองลากแบบหนักๆมือดู นี่ โอ้โห มันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ อือหือ และไอตัวรีโมทเนี่ยผมชอบมากเลย คือมันมี shortcut แบบสามารถกดนะ คุณผู้ชมลองดูด้านล่างนะ พอกดตรงไหนเนี่ยเห็นนะ Ctrl Z Ctrl Z อ่า สมมติอยากจะดูดสีกด Alternate นี่ กด Ctrl นี่ กด Shift งี้ นี่ อยากจะลากเส้นตรงๆงี้ กด Shift ค้างไว้ เฮ้ย โคตรจะ easy ไม่อยากทำ กด Cancel ปึ๊ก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  อยากจะซูมนะฮะ หมุนนี่ อย่างกับเป็น ดีเจ โห ใช้แล้วมันได้ feel เหมือน Apple Magic Keyboard เหมือนกันนะ เอาจริงๆนะ ได้ได้ feel เหมือนกัน แล้วที่สำคัญคือแบบมันเชื่อมต่อแบบ wireless ได้ทั้งคู่นะ เชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ ทั้งตัวเมาส์ปากกา ทั้งตัวรีโมทของเขาด้วย แต่อันเนี้ยสำหรับเมาส์ปากกาเนี่ยผมต้องใช้สาย ยู เอส บี ในการเชื่อมต่อนะ ผมไม่ได้ต่อบลูทูธเพราะว่าเออ ก็ชาร์จแบตมันหน่อย มันเพิ่งแกะมานะฮะ ส่วนอันนี้โอเคยังพอได้ เนี่ยมันซูมเข้าซูมออกง่าย แล้วก็มี shortcut ให้ใช้ครบดีอ่ะ แต่จริงๆนะสำหรับตัวเมาส์ปากกาของ เอ็กซ์ ที Pro เนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยคือส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปแบบสไตล์แบบเส้นใหญ่ๆอ่ะสมมุติเราร่างภาพขึ้นมาเงี้ยเออผมจะชอบใช้แบบเส้นใหญ่ๆอย่างงี้ อ่านี่ นี่ อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดแบบเรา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 ต้องการเส้นเล็กๆ งานละเอียดเงี้ย มันก็แบบอ่าแล้วก็เบามือลงโดยที่แบบเราไม่ต้องไปเปลี่ยน เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเมาส์ปากกาเลยอะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนพิกเซลมันเลยอะคือแบบมันเออมันง่ายดีอะพอเราลองวาดไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออ มันมันให้เส้นที่มันแปลกออกไปนะครับ เพราะว่าเนี่ย มันมันมันสามารถแบบหนาขึ้นตามน้ำหนักมือเราแบบตามตามพิกเซลสูงสุดที่เราสร้างไว้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบอ่ะ ถ้าเกิดตรงไหนเราอยากได้เส้นเบานะฮะเป็นหูกระต่าย หรือเป็นเม็ดกระดุมนี่ เราก็วาดเส้นเล็กๆอ่ะหรือว่าแบบเราจะทำแบบรอยยับของเสื้อ อ่าหรือว่าแบบลงแสงเงาไล่เฉดอ่า นี่เราก็แบบบางๆ เราก็ลงเส้นบางๆได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ใหญ่อ่าวาดเป็นมืออย่างนี้อ่าโอเค มีกำหมัดนี่ โอเค แล้วก็นี่ มันสามารถแบบซูมเข้าซูมออกได้เนี่ยโคตรดี นอกจากนี้สิ่งที่ปากกา เอ็กซ์ ทรี Pro ทำได้ก็คือนี่ ตรงตูดมันนะเป็นยางลบคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองดูนี่ มันจะกดได้นิดนึงกึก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 อ่ะมันเหมือนเมาส์ปากกาเลยไอ้ส่วนด้านนี้ก็เป็นปากกา ส่วนไอ้นี้ก็เป็นยางลบ ข้อดีของการที่มันมีทั้งยางลบและปากกาอยู่ในปากกาอันเดียวเนี่ยคือเราไม่ต้องไปเสียเวลาสลับ shortcut นะฮะอย่างเช่นแบบเราจะเวลาเราจะวาดรูปใช่ไหมเราก็ใช้ tools นะครับเป็น pen หรืออะไรก็ตามนะหัวปากกาหัว brush ที่เราเลือกนะครับแต่ถ้าเราวาดผิดแล้วเราอยากจะลบเงี้ยนะฮะเราก็ต้องมาเปลี่ยนนี่เป็น eraser นะครับแล้วก็ลบอ่าถึงจะลบได้ แต่อันนี้เนี่ยไม่ต้องถ้าสมมติว่าคุณวาดปุ๊บฟึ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 บเฮ้ยอยากลบเว้ยนี่สลับมางี้เลยฟืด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 อ่าลบแล้วแล้วที่สำคัญคือที่ผมชอบมากๆก็คือเขาอ่ะสร้างแบบเขาเรียกว่าหัวยางลบมันไม่ได้ลบแบบลบชุ่ยอ่ะมันรองรับแรงกดประมาณนึงเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูดิอันนี้สมมติว่าผมกดแรงจะลบเป็นอย่างนี้แล้วถ้าผมกดเบาเขาก็จะลบเป็นอย่างนี้ได้ เนี่ยคือมัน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 สร้างเส้นได้แบบหลากหลายมากๆอ่ะ ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยไอรุ่นนี้นี่ดีและที่สำคัญคือมันมีหัวปากกาให้เปลี่ยนถึงสองหัวด้วยกันมีหัวปากกาสองแบบซึ่งแบบเนี้ยอะอย่างผมเนี้ยชินกับการใช้เมาส์ปากกาอยู่แล้วมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับกระดาษเพราะว่าไอ พื้นผิวของเมาส์ปากกาเนี่ยนะครับเขาก็พ่นเคลือบมาให้มันมีความรู้สึกว่าเหมือนวาดบนกระดาษอยู่แล้วแต่ในกล่องดินสอเนี่ยฮะเนี่ยพอเปิดดูเนี่ยเราจะเจอหัวกับปากกาอีกแบบหนึ่งซึ่งมันเหมือนมันหุ้มกำมะหยี่เอาไว้ก็คืออันนี้ เดี๋ยวผมจะลองใช้อันนี้ดูวิธีการเปลี่ยนหัวปากกาก็ง่ายมากนะฮะแค่แบบจุ่มไปตรงนี้ตรงนี้มันจะมีแผ่นเหล็กกลมๆอยู่เห็นไหมคุณผู้ชมก็จุ่มไป ปึ๊บอ่ะแล้วก็นิดนึงให้มันล็อกแล้วก็ดึงออก easy อืมหือ อืม อืมเอาจริงส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมันต่างกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับกระดาษอยู่แล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะต่างกันมากกว่านี้ไหมแต่ถ้าถามว่ามันเหมือนกระดาษมากกว่าไหมเฮ้ยไอหัวปากกาสีขาวเนี่ยมันเหมือนกระดาษมากกว่าจริงๆแล้วมันก็แบบมันก็ใช้งานแบบเส้นได้หลากหลายด้วยนะฮะแล้ววิธีการเปลี่ยนเขาก็ง่ายง่าย คือนี่เนี่ยช็อตคง shortcut อะไรต่างๆเนี่ยก็จะแบบดีครับโอเคคือ feeling ของหัวปากกาอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็ดีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบใช้แบบไหนเพราะว่าของเขาเนี่ยมีมาให้เปลี่ยนถึงแบบรวมกันอย่างละสี่คือแถมหัวปากกามาให้เยอะขนาดนี้นะฮะรุ่นต่อไปที่เปลี่ยนนี่มันน่าจะเป็น xp-pen แบบ เหมือนไม่มีเมาส์ปากกาแล้วอ่ะเหมือนแบบเป็นสายอะไรสักอย่างหนึ่งมาจิ้มตรงสมองแล้วก็แบบพอคิดอะไรแม่งวาดให้เองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าแบบหัวปากกานี่เขาให้มาเยอะและอีกอย่างที่ผมชอบก็คือกล่องดินสอเขานะฮะคือเขาให้มาเนี่ยมันเท่มากบางคนอาจจะอยากเข้าไปวาดรูปในร้านกาแฟเงี้ยก็เอาปากกาเนี่ยพกไปนะฮะแล้วก็ยัดปึ๊ก กด แน่นเลยเห็นไหม สุดยอด เอาละเดี๋ยวเรามาวาดรูปกันดีกว่า เพราะว่าภารกิจของผมในวันนี้ก็คือการสร้าง character หนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือตัวจากภาพร่างเป็นมนุษย์เทียนที่อ้างอิงกับธีมฮาโลวีนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เดี๋ยวพอผมวาดเสร็จใช่ไหมเดี๋ยว xp pen เขาจะเอาไปทำเป็นของที่ระลึกนะครับ เอาไปแจกปะวาดกันดีกว่า เอาละครับก่อนอื่นนะฮะก็ต้องเริ่มจากการละลายพฤติกรรมก่อน เนื่องจากเมาส์ปากกาเนี่ยถ้าเกิดซื้อมาใหม่เนี่ยคุณจะไม่มีทางใช้ถนัดมือนะครับ ต้องค่อยๆ ปรับน้ำหนักมือกับเมาส์ปากกาตัวใหม่ของเราไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ซึ่งผมก็เริ่มจากการตัดเส้นนะฮะก็แน่นอนว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากภาพร่างต้นฉบับไปเล็กน้อยนะครับในทุกๆงานนะเพราะว่าไอเดียแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไอเดียที่เราชอบเสมอไปนะฮะอ่ะอย่างตรงนี้เนี่ยตรงช่วง body เนี่ยก็มีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับในส่วนตรงปกคอนะฮะก็เปลี่ยนแนวเสื้อไปเลยอ่ะส่วนแขนเสื้อนี่ก็ตามภาพที่ร่างเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบกับ xp pen ตัวนี้นะฮะคือเขาเนี่ยไม่ต้องทำให้ผมเปลี่ยน brush บ่อยๆ เพราะว่าปกติผมเป็นคนมือหนักอยู่แล้วนะฮะก็ใช้ brush ใหญ่ไปเลย แล้วก็เวลาซอยเส้นเล็กเนี่ยก็อาศัยน้ำหนักมือเบาๆเอานะฮะอ่ะทีนี้มาถึงช่วงลงสีนะครับเราก็วาดไฟไปเลยไล่ในส่วนของเปลวไฟนะครับ โดยใช้ Airbrush นะครับวาดทีละนิดทีละนิดเพื่อให้เส้นมันละมุน ซึ่ง xp pen ก็ทำได้แบบไม่มีปัญหานะฮะอ่ะอันนี้เปลี่ยนดีไซน์ปากเล็กน้อยนะครับ ซึ่งการลงสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ basic มันไม่ต้องใช้น้ำหนักมือเยอะเท่ากับการลงเส้นนะฮะ อันนี้ก็ลงไฮไลท์ในส่วนของไฟนะครับประกายไฟที่สะท้อนออกมาบนศีรษะนะฮะ เติมรอยสักเข้าไปซะหน่อยเป็นคำว่า treat นะครับ มาจาก trick or treat นั่นเอง ตรงส่วนคอนะครับผมจะให้เป็นเป็นโลหะนะฮะเป็นโลหะเก่าๆ เป็นจานรองเทียนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าชุดเนี่ยจะเน้นเป็นสีดำส้มนะสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของการไล่เฉดลงสีเนี่ยใช้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ แต่ที่น่าประทับใจเนี่ยก็คือ wireless remote นะครับ ซึ่งเป็น shortcut ที่ช่วยให้ผมเนี่ยทำงานง่ายขึ้นมากๆนะฮะ จะกด undo จะ zoom in zoom out นะครับ ก็คลิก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 หมุนนะฮะ อย่างกับเป็นดีเจเลย คือมันค่อนข้างที่จะถนัดมือ เพราะเราสามารถเซตตำแหน่งวางได้ตามใจนะครับ และทีนี้ก็มาในส่วนของเท้า อันนี้ก็เป็นจุดที่พิสูจน์สมรรถนะของ เอ็กซ์ ทรี Pro อีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กนะฮะ แต่ใช้หัว brush เดียวความหนา แปดสิบ นะครับ แต่ก็เนี่ยวาดเส้นเล็กๆ ได้อย่างไม่มีปัญหาเลย ไม่ว่าจะ detail ขนาดไหนก็ใช้ brush ใหญ่ brush เดียวได้สบายๆนะครับ ซึ่งมันรองรับงานศิลปะได้หลายประเภท และก็เสร็จแล้วจ้า ในที่สุดนะก็เรียบร้อยออกมาเป็นเจ้าหมอนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทาง xp pen บอกว่ารอติดตามกิจกรรมกันให้ดีนะครับ ว่าจะเอาไปแจกในรูปแบบไหน แต่ว่าเท่าที่ลองมาเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับกับ Deco Pro MW Gen สอง นะฮะ ฟังดูอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ แต่ว่าปากกา เอ็กซ์ ทรี Pro ตัวนี้เนี่ยคือแบบมันยกระดับจากเดิมแบบจริงๆนะครับ ความละเอียดนะครับเรื่องของเส้นเรื่องของอะไร และการออกแบบ body ของ Drawing Tablet นะครับเขาดีไซน์ที่พักข้อมือ เอ็กซ์ แปด ด้วยการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้รับกับข้อมือของเราได้ดีด้วย นอกจากนี้ Deco Pro Gen สอง นะครับมีทั้งหมด สาม รุ่น สาม ขนาดด้วยกัน ยังไงก็เลือกซื้อเอาตามไซส์ที่ถนัดกันละกันนะครับยังไงถ้าเกิดใครที่สนใจเมาส์ปากการุ่นนี้นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆของ xp-pen นะ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปสั่งซื้อและใส่โค้ด Necross คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วย ก็ฝากอีกทีนะครับ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ วันนี้ไปละ ไปวาดรูปต่อก่อนกำลังมันมือเลยเนี่ย